สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะผัดถั่วแขกค่ะ ผัดถั่วแขกเต้าเจี้ยวนะคะ ก็มีถั่วแขกนะคะ เต้าเจี้ยว น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาว แล้วก็รสดีนะคะ กระเทียมพริกค่ะ ใส่หมูเนื้อสันนะคะ มาผัดกันเลยค่ะ น้ำมันนะคะลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนแกงพอค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ พริกชี้ฟ้าสิบเม็ดกระเทียมหนึ่งหัวค่ะใส่ลงไปเลย หมูเนื้อสันสไลด์ค่ะประมาณสองขีด ใส่เลยค่ะ ผัดกับพริกให้หอมก่อนนะคะ ต่อจากนั้นนะคะปรุงรสลงไปในถั่วค่ะ มีเต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนแกงนะคะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกงซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกงซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนแกงแล้วก็รสดีครึ่งช้อนกาแฟค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟนะคะ ต่อจากนั้น ใส่ลงไป เอ่อในกระทะเลยค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะประมาณสองขีด แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอถั่วฝักยาวสลดแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆผัดถั่วแขกเนื้อสันค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวนะคะมาทานด้วยกันค่ะ